มันหลายร้อยไร่เลยเก็บขยายออกเยอะเยใช่แต่จะเพาะแต่ด้านหน้านี่มันสองร้อยไร่เริ่มทำสามสิบปีมาแล้วตอนขยันขยันนี่เจ็ดปีแล้วไอ้ที่ว่าขยันขยันยน,น่ะพศหกสิบเปีนี่ก็หกเจ็ดก็เท่ากับว่าเจ็ดปีแล้วแต่ว่าจะไปสิ้นสุดอีกสามชั่วยุคน กว่าจะเซตอยู่ให้ถึง <c oughs> ลูกหลานอยากให้เปิดสมุติไอ้เขาเรียกว่าอะไรบัญชีบัญชีธนาคาร ก็เลยจะได้เริ่มเปิดสิบสองธันวานี่แหละโอ,<า>โอ้บางทีลูกหลานวรมาหนูซิไปเกิดไสลเสละเกิด <c oughs> ไม่มีแรงไม่มีแรงมาช่วยก็ส่งปัจจัยเงินทองมาเพราะดีเทวดาเขาเขาอนุอนุญาตแล้วอะธรรมดาเนี่ยเขาก็ไม่ให้หรอกเมื่อก่อนนีเขาไม่ให้คณะใต้วัดเขายังไม่ให้เขียนเลย มาสักปับหลงไส้หลงขัวนะนังซื้อไม่กี่ตัวลงทุนไม่กี่พันบาทนี่ทำไมลวงพอแดงถึงไม่เขียนป้ายให้เขาก็ยันที่ว่าแล้วว่าเขาไม่ให้เขียนให้คนงงก่อนมัม้งหรือพกเทวดาเขาว่าลวงพอแดงนี่มีเงินมากมั้งก็เลยไม่ค่อยให้เทวดาอะงไรนะ เทวดาเขาซื้อยังไงใช่ไหมอโอเ้เขาจะมาหาทั้งนี้เองเขาจะมาหาหลวงพ่ออยู่ พอหลายร้อยไร่เลยสี่ห้าร้อยไร่แล้วแต่ว่ายังไม่พอจะไดเอามาอีกอาสาจะไดเอามาอีกค่ะที่มาครั้งแรกมาจรุงเศษมาดูลัดเราก่อนหลวงพ่อคะครับข้าวนาโยมจะได้มาอีกมี fc ญาติโยมก็ฝากเรียนถามหลวงพ่อมาเขาอยากจะทราบลูกก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเหมากไหมเขาอยากจะทราบว่าความเป็นมาของ ขอ,ของพระเจ้าอู่ทองของอกรุงศรียยุทธยาเนื่องกันมาอย่างไรครับคือ,อ,อ <c oughs> จริงๆแล้วนี่คำว่ากรุงเสียยุทธยาเนี่ยก็พระเจ้าอู่ทองเนี่ยเขาเรียกว,ว่ามันเป็นยุคที่ขอมไม่มีแล้วเพราะว่าขอมนี้จะสิ้นบทบาทก็ต่อเมื่อกวอ่าถึงยุคชัยวรมันทีเจเนี่ย ชัยวรรันทีเจ็นี้เนี่ยถือว่าราชวงศ์วรมันนี้เนี่ยถือว่ายุติหลังจากที่ว่าชายวรมันทีเจ็เนี่ยสวรรคตเขาห้ามต่อทําไมเขาจึงห้าไม่ให้ต่อเพราะเขาถือว่าหนึ่งสวรรค์ไม่คุ้มครองถ้าจะไปตั้งราชวงศ์วรมันคนที่8ดคนที่เก้าคนที่สิบเขาว่าราชวงศ์วรมันเนี่ย จะปิดท้ายด้วยมหาจักพรพรรดิเพียงแค่คือมหาจักพรพรรดิคนที่เจ็ดเท่านั้นละ่ะแต่ถ้าจะนับคำว่าเป็นวรมันกษัตริย์ผู้นั้นอย่านั่งบัลลังทับชัยวรมันที่เจ็ดและอย่าสถา,าปันาเป็นกษัตริย์ในในใต้สเวตฉัตร ที่ชัยวร,รมันที่เจ็ดตั้นสถาปนาทีนี้คนทั้งหลายเนี่ยชัยวร,รมันที่แปดเนี่ยเพราะชัยวรมันที่เจ็ดทนสวรรคตชัยวรมันที่แปดเนี่ยก็อยากจะนั่งขึ้นบัลลังแต่ฟ้ามันผ่าแผ่นดินมันไหวแล้วที่สำคัญที่สุดมันร้อนก้นทำให้ ทั้งเมืองเนี่ยมันเกิดความกลาหลทีนี้จากนั้นเนี่ยพวกพราหมณ์ทั้งหลายเนี่ยพ้า่นดนมันไหวอ่ะเขาก็เลยถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมบัลลังของช้ยบร,รมันที่เจ็ดเนี่ยจะต่อเป็นที่แปดไม่ได้โดยที่ว่าอาศัยนั่งพับบัลลังอันเดียวกันเขาก็ให้เหตุผลว่า เขายกเลิกไม่ให้มีวรมันนี้เนี่ยอีกต่อไปแต่ถ้าจะตตอต้องไปสร้างราชวังใหม่ต้องไปสร้างสเวตฉัตรใหม่อย่าเอาของเก่านี้เอาออกไปทีนี้พอแต่เขาไปสร้างใหม่ไปสถาปนาใหม่สวรรค์ไม่ให้การคุ้มครองและยอมรับ ก็เลยเป็นเหตุทําให้ไม่มีความสุขบ้านเมืองก็เกิดการละสามละสายกบฏดก็เกิดขึ้นทั่วหัวเมืองแย่งกันเป็นใหญ่ทะเลาะวิวา,กาทกันทําให้ใชัยวร,รมันที่แปดนี่ปวดเสีนเวียนกล้าวเมื่อก่อนชัยวร,รมันที่แปดนี้นี่เป็นลูกบุญธรรมของชัยวร,รมันที่เจ็แต่ก็ไม่ใช่เลือดเนื้อเชื้อไข ของชัยวรมันที่เจ็ดแต่ว่าด้วยที่ว่าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ยไปแย่งบัลลังก์ของพ่อชัยวรมันที่แปดมาแต่ทีนี้พอท่านแย่งมาปั๊บมันแย่งมานานเด็ดเขาบอกว่าหลายสิบปีกว่าชัยวรมันที่เจ็ดจะสวรรคตทีนี้พอมันนานเลื้อนาน ก็เลยเป็นเหตุทำให้ความอากติความชิงชังเนี่ยข้อของช้ยวร,รมมนที่8ก็อยากจะขึ้นครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากจะเป็นเจ้าเนื้อหัวให้คนทั้งแผ่นดินเนี่ยได้กราบไหว้บูชาตนเองบ้างแล้วก็ให้ตัวเองเนี่ยมีหน้าตาอยู่ในธรรมเนียบของราชวงศ์วรมันแต่แต่ซุดโซจริงๆเนี่ย ชัยวรมันที่เจ็ดไม่ใช่กษัตริย์ที่ฟ้าดินเนี่ยกันแกล้งหรือว่าฟ้าดินเขาตั้ง้อรังเกียดไม่ใช่ฟ้าดินกลับให้การยอมรับพร้อมที่จะอุปถรัรมภ์ให้ทุกหัวเมืองต่างๆมีสำคัญไมตรีคนตกข้าวปลาอาหารสะดวกสะดมทุกอย่าง ข้าราชบริพารรักไข่กมเตียวซึ่งกันและกันมีบา่าวไร่กี่ร้อยคนกี่พันคนอยู่ใต้อำนาจของวรมันที่เจ็ดพระองค์เดียวทีนี้พอใช้วรมันที่แปดเนี่ยขึ้นสวยชาติเป็นกษัตริย์แล้วก็ต้องอาศัยพราหมณ โปรหิตทั้งหลายเนี่ยเสริมบุญบารามีของตนเองแต่ทีนี้พรามจะเสริมยังไงก็แล้วแต่ฤาษีจะเสริมไงก็แล้วแต่เมื่อฟ้าดินมันไม่ยอมรับเนี่ยก็เท่ากับว่าเข็นคลกขึ้นภูเขาเอาชัยวรมันที่แดนี้เนี่ยเข็นคลกแรงเชียก็คือฤาษีกับวกปุโรหิตทั้งหลาย เอาเฮ้เฮ้เฮ้อย่างเงี้ยก็ขึ้นไปแต่ไอคนที่เข็นจริงๆก็คือคนคนเดียวก็คือชัยวรมันที่แปดทีนี้หลังจากนั้นอยู่ได้ไม่นานไส้ซึกก็มากความโกลาหลน,นี่ก็เกิดขีและอีมีน,น้ำซ้ำพ่อของชัยวรมันที่แปดนี้เนี่ยเป็นคนที่หน้าไหว้หลังหลอก เป็นคนที่คบไม่ได้เพราะว่าตั้งแต่ที่ตัวเองนี่เสียตำแหน่งการเป็นชัยวร,รมันเนี่ยลงปั๊บเนี่ยสวมบทบาทเป็นซาตานเป็นมหาโจรในข้าของกูดีปิ้นปล้นทุกอย่าง ก็จะทําให้ไอ้หลานตัวเองเนี่ยเขาเรียกหลานตัวเองก็คือชัยวรามันที่เจ็ดเนี่ยเดือนนายแล้วก็จะสะละราชบัลลังออกแต่ทีนี้บรลลังเนี่ยพอมันไปอยู่ก็ชัยวรามันที่เจ็ดแล้วมันเหนียวอย่ยาก็แต่งเมนี่มันไม่ลดสักทีก็เลยเป็นเหตุทําให้ข้อของชัยวรามันที่แปดนี้เนี่ยตั้งข้อรังเกียจ ดาเล่วดาอีกซาบแช่งเราซาบแช่งอีกทุกวันจะต้องประชุมกันจัดงานกินเลี่ยงไม่ใช่ว่าเลี่ยงเพื่อหาเงินนะเลี่ยงเพื่อเอาใจอำมาศหรือสีปุโรหิตทั้งหลายว่าจะช่วยตัวเองเนี่ยเนี่ยแย่งชิงราชบัลลังก์ของชัยรามันทีเจ็ดได้อย่างไง 6-3วัน7วันจะต้องเลี้ยงใหญ่เลี้ยงอยู่นั่นแหละเลี้ยงเพื่อต้องการอยากจะให้มีพักพวกที่ซื่อสัต์บางทีอัมมาตก็ให้ข้อคิดว่าไปซื้อใจพวกทหารคนชนิดของชัยบรรมันที่เจ็ดน่าจะได้แต่ก็มีทหารอยู่บางคนนี่แปลพัก ไปเป็นลูกน้องเพราะเขายื่นข้างยื่นเดือนให้แพงหวกัษตสวัสดิการเงินคอมไลมากแต่ทีนี้เนี่ยพ่อแต่เอาใจเอาซักซีไปขายเขาปับ๊บเวลาใช้วรมันเนี่ยไม่ได้ไปไม่ได้ไปตรวจเยี่ยมตามกระซ่วงต่างๆมันเก่าหูไปนาตาไปไร่ ทำให้องค์กรน,นั้นๆเนี่ยเขาเรียกว่าถูกโกงเขาเรียกว่าถูกโกงถูกปลอมแปลงได้หลายอย่างแต่คนยังใช้วร,รมันที่เกดนี่ท่านรู้อยู่แต่ว่านิสัยพระโพธิสัตว์นั้นเนี่ยท่านตีเนียนท่านไม่กระโดกระเดก ทำตัวมันเหมือนก็ว่าเป็นคนที่อ่อนคัดอ่อนการศึกษาในที่สุดทหารที่เคยจงรักภักดีกับท่านเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็เลยถูกซื้อตัวไปเป็นบริวารของพ่อของชัยวรมันทีแปดบางทีก็ทำให้มันก็มันก็ไปทำให้บ้านเมืองปันป่วน โดยการไปดักปล้นเงินเดือนของทหารที่อยู่ตำชยายแดนบางทีมันก็ไปตั้งกองโจรมาปล้นสะดมเมียทหารซึ่งกำลังทำมาหาก,กินอยู่ตำชนบทรัว <c oughs> ไปอยู่ชายแดนเมียอยู่ตำชนบท มันก็ไปทําตัวไปปล้นเขาจนเป็นเหตุทําให้ทหารที่อยู่ตามชายแดนนั้นเนี่ยไม่มีกระจิตกระใจที่อยากจะดูแลบ้านเมืองอันนี้คือพ่อของชัยวร,รมันที่แปดนี้เนี่ยสร้างวีรกรรมไว้มากแต่ทีนี้ก็ทรงลูกชายเนี่ย มาอยู่กับชัยวรรมนที่เจ็ดยกให้เป็นลูกบุญธรรมแต่ว่าลูกมารับหน้าแต่ว่าพ่อไปสร้างไส้ซึกเอาไว้อยู่ข้างนอกทำอย่างนี้อยู่ตลอดจนพี่น้องเนี่ยเรยกชัยวรมันไปถามว่าชัยน้องสังเกตไหม แต่ก่อนแต็กี้เนี่ยทหารไม่เคยกระด้างกระเดือ่องโจนไม่ชุกชุมเงืนเดือนที่ที่ทรงให้ทหารตามชายแดนไม่เคยถูกปล้นสังเกตไหมว่ามันมีอะไรบ้างไม่ชอบมาพากลทีนี้ชัยวรามันที่เจ็ดนี้เนี่ยท่านก็เลยบอกอาอาบอกป้าป้า,ปาพี่น้องเนี่ย ที่เป็นผู้หญิงน่ะบอกว่าทำไมผมจะไม่รู้แต่ก็ช่างเถอะเขาทำยังไงเขาได้อย่างนั้นเขาทำยังไงเขาก็ได้อย่างนั้นนี่ เธอเขาทำยังไงเขาก็ได้อย่างนั้นทีจากนั้นนี่แต่แรงบุญเนี่ยของชัยวร,รมันทีเจ็ดเนี่ยทันมากพอรู้ว่าชัยวร,รมันทีเจ็ดนี้เนี่ยถูก ไฟอานี่นะ่ะยุแยงแต่แคงรั่วคือให้ทหารแปรพักแล้วก็ทำอื่นงานอื่นอาจยิดยากก็เป็นเหตุทำให้อัครมหาเศรษฐีทั่วทั้งเมืองอ่ะซึ่งเขาเป็นอิสระแล้วก็มีอำนาจเนี่ยตางก็ลงขัน ยกลูกสาวให้ใชัยวร,รมันที่เจ็ดเพื่อคอยสอดส่องดูแล<ม>คือถ้าพูดง่ายๆก็ลูกยกลูกสาวให้มาเป็นคนรับใช้นับจำนวนแล้วสองรอยกว่าคนซึ่งเป็นมาฮะซึ่งเป็นเป็นสนมให้ใชัยวร,รมัน และพ่อของผู้หญิงเหล่านั้นก็บอกว่าเมื่อไปเป็นข้าท่าสเตาเลียงของท่านแล้วให้ลูกนั้นเนี่ยตอบสนองงานของท่าน,นให้ดีที่สุดอย่าให้ท่านนั้นเนี่ยเสื่อมเสียพระเกียรติปัจใจเงินทองข่าทาสบริวารของเราเนี่ยมีมาก ถ้าพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนี้เนี่ยต้องการอยากจะนำทรัพย์สินเงินทองเหล่านี้ไปสร้างมหาปราสาทที่ยิ่งใหญ่พ่อพร้อมที่จะยินดียกให้ทั้งหมดพร้อมทั้งทาตด้วยก็ปรากฏขึ้นมาว่าอนุภรรยาของท่านนั้นมาเล่าชัยวรมันที่เจ็ดว่า พ่อของเขาเนี่ยสองร้ยกว่าคนเนี่ยวันแวกั่เป็นอภิมหาเศรษฐีคูดเป็นเสียงเดียวกันอย่างนี้ก็เลยเป็นเหตุทำให้ชัยวร,รมันทีเจ็เนี่ยปราปลื้มยินดีพี่น้องในสายเลือดบังกลุ่มไม่รักแต่ว่าพระโสนมิกรนี้เนี่ยท่าเกิดรักใคร่เนดู มันก็เลยทำให้ชัยวรมันที่เจ็ดนั้นเนี่ยมีกำลังใจพอที่จะเป็นประมุขเขาเรียกว่าเป็นกษัตริย์ต่อไปโดยไม่มีที่สิ้นสุดทีนี้พอแต่ ชยวรมันที่เจ็ดทันดำริอยากจะสร้างผลงานที่ยิ่งใหญ่ทิ้งเอาไว้ในแผ่นดินก็เลยทรงทูตไปอินเดียไปเจรจาขอช่างขอวิศวะขอคนที่เก่งที่สุดทางด้านการออกแบบนี้เนี่ยเดินทางมาเมืองพระนคร ตอนนั้นท่านฟอทีนี้ไอเอรือซ้ำเภาเนี่ยมันก็มีอยู่แล้วแหละก้าวแรกๆนี้นี่ไปว่าจ้างมาเลยที่นี้ช่านในอินเดียนี้เนี่ยมันก็มีทั้งรวยมีทั้งจนท่านก็เลยให้ทูดนี้เนี่ยไปบอกเขาว่าถ้าใครคิดอยากจะสร้าง อยากจะมารับจ้างสร้างปราสาทหินของชัยวรรมนทีเจ็ดเนี่ยครือรับไม่อันแต่ทีนี้ท่านก็ให้เงินเนี่ยไปกลุ่มหนึ่งถ้าช่างคนไหนจะขอเบอิกค่าแรงก่อนล่วงหน้าเอาไปเลยแล้วก็ต่อจากนั้นก็ก็มา บางคนก็ยกครอบครัวมาอยู่กันทีละสามเดือนทีละห้าเดือนทีละปีบางคนอยู่ถึงคบแยดปีถึงจะกลับทีนี้วิศวะและว่าช่างเนี่ยที่มีฝีมือที่สุดนี้เนี่ยนนตางก่อนลังไหลมารับใช้ใชัยวร,รมันทีเจ็ดเนี่ยนนเขาเรียกว่ามากันเป็นแสนคนทำให้ การก่อสร้างประสาทหินในยุคนั้นเนี่ยสนุกสนานที่สุดเงินทองไม่ขาดอัคารมเหสไออัคาระมหาเศรษฐีสองร้อยกว่าคนน่ะทุ่มงบประมาณเข้าไปแล้วก็สั่งให้ข้าทาสบริวารบางคนทำการค้าขายกับพัวเมืองต่างๆ แล้วก็นำปัดัยเงินทองมาถวายให้กับชัยวรมันที่เจ็ดออเป็นเหตุทำให้ชัยวรมันที่เจ็ดนี้เนี่ย<ม>นั่งนอนอยู่ในโลกของความสุขบนกองเงินของทองทั้งชีวิต<ม>ทีนี้พ่อของชัยวรมันที่แปดนี้เนี่ย<ม>ก็เกิดความวิตกกังวลว่า อะไรเป็นเหตุที่ทําให้ชัยวรมันที่เจ็ดนั้นเนี่ยมีคนรักใครสเสนหาในตัวของท่านเนี่ยมากขนาดนี้แต่ว่าชัยวรมันที่เจ็ดเขาไม่เรียกท่านหรอกเขาก็เรียกมันนั่นแหละอยากจะทราบว่าชาวเมืองเนี่ยรักใครมันมากขนาดนี้มันดีไม่ดีอะไรอะ่ะทีนี้พอแต่ชัยวรมันพ่อของชัยมันที่แปดนี้เนี่ย เขาเรียกว่าเกิดการฆาตก,กรรมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็เข้าหน้าชัยวรมันที่เจ็ดไม่ได้ก็เลยทำตัวเป็นมอผีแข่งคัดอยู่กับวิชาอาคมเขาเรียกว่ามีมีฤาษีเนี่ยช่วยแล้วตัวเองก็ต้องช่วยตัวเองด้วยมันถึงจะพลังมันถึงจะบวกกันแต่ว่า พ่อของชายบรมันที่แปดนี้นี่เขาก็มีความคิดอยู่อย่างหนึ่งว่า